วันนี้เนี่ย การขนถ่ายการทิ้งขยะ ที่เป็นปัญหาอยู่เนี่ยไม่มีนะครับไม่มีโดยเด็ดขาด 100% นะครับฝุ่นวันนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็แต่ขณะเดียวกันเนี่ย สิ่งที่เรากังวลคือ ขยะที่ยังคงค้างอยู่ จะดำเนินการอย่างไรนะครับซึ่งเทศบาลเองตอนนี้ได้ทำหนังสือแจ้งไปทางเจ้าของที่ แจ้งส่วนที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับให้มาให้ปากคำภายในวันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้นะครับเพื่อที่จะได้หาแนวทางที่จะดำเนินการต่อไปนะครับแล้วก็ส่วนในเรื่องของผลคดีการดำเนินงานแต่ผู้เอากระทำผิดวันนี้เทศบาลได้ใช้ระเบียบข้อบังคับอย่าง เคร่งครัดนะครับในการดำเนินการซึ่งเราคงจะไม่ปล่อยเรื่องอย่างนี้ไว้นะครับแล้วเราก็จะติดตามอย่างนี้อย่างต่อเนื่อง ต่อไปนะครับถ้าท่านเห็นดูสภาพ หลังจากที่เกิดเหตุมาประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์บริเวณตรงนี้เนี่ยทรุดลงแสดงว่าข้างล่างเนี่ยจะเป็นน้ำทั้งหมด อันนี้คือความยากของเวลามีเหตุมีอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรามาดูปัญหาแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำปัญหาต่างๆเหล่านั้นเนี่ยกลับไปดำเนินการนะครับแล้วก็ต้องขอความร่วมมือจากทางเจ้าของที่ทั้งคนดูแลทั้งอะไรต่างๆซึ่งอันนี้เป็นแนวทางที่เราจะติดตามผลเป็นระยะระยะแล้วก็จะดำเนินการต่อไปนะครับ